โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ
แล้วพี่ฝนจะเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็เข้ามาซื้อของเล่นนะดิ
โหมันน่าเข้ามาที่ไหนไอ้แบบนี้ดูดิ
พี่ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนเข้ามามันไม่เป็นแบบนี้นี่นะ
นั่นนะเซแล้วปุ๊กปิ๊กจะทำยังไงอะคราวเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กจอร์จพี่เอกนั่นไงของเล่นตุ๊กตาหมีที่พี่ฝนอยากได้อะ
อันไหนอะ
ข้างบนชั้นนั่นไง
บนชั้นไหนอะ
นั่นไงข้างบนชั้นเนี่ยทางเนี้ย
อ๋อ
เห็นยังอะ
แล้วเราต้องไปหาคนขายก่อนหรือเปล่า
คนขายงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนั้นมีใครกำลังวิ่งอยู่
เขาไปทางนั้นทำไมกันนะไปดูซิพี่ฝน
ไปดูงั้นเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
ทำไมโรงงานของเล่นมันถึงมีลาวาไหลอยู่ตรงนี้ล่ะ
โรงงานของเล่นมีลาวา
เฮ้ย
แปลกจริงๆแฮะ
พี่เอกว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ
เอ๊ะ อะเดะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว พี่เอก
ฮะ
ดูนั่นสิ
ดูไหนอ่ะ
นั่น มามี่ลองเล็ก
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
ขอส่องดูหน่อยดิ
เฮ้ยแย่แล้วพี่เอก เดี๋ยวหาทางออกไปก่อนดีกว่ากลับก่อนดีกว่าปุ๊กปิ๊กจอร์จพี่เอกกลับเร็ว
รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ออกไม่ได้
โอ้ยประตูปิด
ออกไม่ได้เฉย
เฮ้ยออกไม่ได้แล้วว่ะ
ทำไงดีอะ
ข้างนอกเขาล็อกไว้หมดแล้ว
ล็อกไว้หมดแล้ว ทำไงดีตรงนี้มีป๊อปปี้อยู่ด้วยอะ
เดี๋ยวนะเราต้องออกไปจากตรงเนี้ย
ออกไปจากตรงนี้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ก็มีทางเดียวเท่านั้นที่เราจะต้องไป ก็คือทางนี้
เราต้องกระโดดพี่ฝนระวังตัวละลายนะ
เฮ้ยน่ากลัวชะมัด
เฮ้ยมือยาวมาถึงตรงนี้เลยอะดูดิ
ไหน
ดูป๊อปปี้ตัวนั้นดิ
โอ้ แย่แล้วป๊อปปี้
โดนตบทีเดียวลงไปนอนกิ้งเลยอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกก่อนที่เราจะโดนตบเราจะต้องเข้าไปข้างในก่อน
แล้วจะเข้าทำไมเราไม่ออกข้างนอกอะ
จะออกข้างนอกได้ยังไงอะก็ประตูมันล็อกอะ
เราจะไปยังไงอะคราวเนี้ย
เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันมีอะไรอะมีรถเหรอ
เราต้องไปทางไหนอะต้องกระโดดข้ามเหรอ
รถลอยมาตามลาวา นี่ทางนี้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 
ทางเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มาทางนี้เลยเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยเราไม่ต้องไปได้ไหมอะ
นี่พระเอกทางนี้เร็ว เดี๋ยวพอรถมาใช่ป่ะเราก็กระโดดข้ามไป
เราพี่เอกกระโดดยังไงพี่ฝนต้องไปก่อนดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
รถไหลมาแล้วพี่ฝนระวังนะ
รอมาพร้อมกันทีเดียวเลยนะพี่เอกไปได้เปล่า
ไม่รู้ต้องลองดู
ฮึบมาเร็ว
ฮึบเฮ้ยตัวแตกบอกแล้วมันไปไม่ได้
ผ่าน ไปไหนแล้วอ่ะ มาได้ดิ
ตัวแตกไปแล้วอ่ะ
เร็วเข้าพี่เอกเร็วเข้า
โอ้ เฮ้ย
โอ้
อะไรมันไหลมาเกยเต็มเลยอ่ะ
มือป๊อปปี้ดูดิ
เอ้ยเอ้ย
ยาวชะมัดเลย
ทำไมพี่เอกข้ามไม่ได้
เดี๋ยวพี่ฝนขอดูแถวนี้ก่อนนะ พี่ฝนดูท่าทางแล้วอ่ะโรงงานแห่งนี้มันน่าจะมีอันตรายมากเลยนะขนาดประตูตรงเนี้ยมันยังเปิดเปิดปิดปิดอ่ะมันอาจจะพังก็ได้นะเนี่ย
แล้วพี่เอกจะไปยังไงอะคราวเนี้ย
เดี๋ยวนี่ไงรถอีกคันกำลังจะมาพี่เอกเร็วเข้า
พี่ฝนข้างบนมันมีมือแปะด้วยอะ
ก็ใช่อะดิเขากำลังจะหยิบตัวเราแล้วเร็วๆมือใครก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยมือป๊อปปี้ไง
อุ้ย แล้วนี่อันนี้มือใครเนี่ย มือป๊อปปี้อะไรพี่เอกว่าต้องเป็นมือของพวกมัมมี่แน่เลยอะต้องเป็น
แม่ ใช่เปล่า
มัมมี่ลองเล็กอะ
เออใช่ใช่ใช่เป็นมัมมี่จริงๆด้วยถ้าเป็นป๊อปปี้น่าจะเป็นมือแบบไม่ยาวขนาดนี้อ่ะ
ใช่แล้วนี่พี่เอกต้องไปทางนี้นี่แน่
เร็วๆโดดมา
โอ้
เฮ้ย
รอดแล้วรอดแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มือมัมมี่งั้นเหรอมาเร็ว
ทางนี้เหรออุ้ยเกือบตายเนี่ยเมื่อกี้เปิดไฟก่อน
โอ้โห โอ้โห พี่เอก
ว่า
แย่แล้ว
นี่เลือดใครอ่ะ
ดูนั่นดิ
เฮ้ยนั่นมันฮักกี้นี่นะ
ทำไงดีอะ
ใช่ไหม
หนีหนีเร็วหนีเร็ว
เราต้องหลบสิ
พี่เอก
เฮ้ย
หรือว่า
เขากันเอาไว้อ่ะ
คราวนี้ คนร้ายจะไม่ใช่มัมมี่ จะเป็นป๊อปปี้ซะเองเหรอ
ไม่รู้ดินี่ตัวอย่างนี้เลยเหรอน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
นี่คริสซี่มิสซี่นี่นะ
อ้าวนี่คิดซี่เหรอ
ใช่ใช่น่ากลัวชะมัดเลยแต่แบบว่ามันไม่มีทางไปอ่ะเราต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวเลย
ลิ้นมีหนามด้วยอ่ะ
คริสซี่มิสซี่ทำไมโหดร้ายขนาดนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โหน่ากลัว เราจะเข้าไปในนั้นจริงๆเหรออ้าว
เฮ้ยพี่ฝนโดนเคี้ยวมันแล้วอ่ะ
เดินระวังพี่ฝน
โดนหนามที่ลิ้นอ่ะ
แล้วเราต้องเข้าตรงนี้จริงๆเหรอ
ก็คงต้องเข้าอ่ะพี่เอก ฮึบ พี่ฝนระวังให้ดีมาแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ
เข้ามาแล้วโอ้เฮ้ย
พี่เอกมานอนดิ้นอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนกินโดนกิน
โดนดูด
เฮ้ย โดนดิ้นกูเดากูเดาโอ้โอ้
โอ้เกือบไปพี่ฝนระวังนะ
โอ้ อะไรอ่ะกับดักเหรอ
กับดักหมีอยู่ในปากมีน้ำลายไหลเยิ้มด้วยอ่ะ
กับดักโอ้โห
น่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ย
เร็วๆเข้า
เฮ้ย
เป็นไง
โดนน้ำลายอะสิ
โดนน้ำลายงั้นเหรอ
พี่เอกโดนน้ำลายแล้วพี่เอกก็ไปสู่สวงสวรรค์
มันมีทางเข้าไปตรงเนี้ยแต่แบบว่ามันน่าจะอันตรายอ่ะพี่เอกระวังให้ดีนะ
กำลังมากำลังมาทุกคน
พี่ฝนถ้าเราเข้าไปเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยมีน้ำเขียวด้วยอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้
โอ้ยพี่เอกตก
ว้าย
โอ้ยตกลงมานอนดิ้นกูเดวกูเดวอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยเป็นไงมั่ง
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนมืดมาก
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
มีทางให้ไปทั้งสองทางเลยพี่ฝน
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้มีแขนใครอยู่ด้วย
เฮ้ย แขน นี่แขนป๊อปปี้กับแขนคริสซี่
แขนป๊อปปี้แขนคิดซี่แขน
แล้วนี่แขนมัมมี่
เออ มาตายเอาแขนมัมมี่นี่เอง
โอ้ร้ายกาจ damage ร้ายกาจมาก
เอาใหม่เอาใหม่ไปใหม่ฮึบฮึบได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหม
อุ้ย พี่เอกเจอเลเซอร์
เปิดไฟเปิดไฟ เลเซอร์อะไรอ่ะ
นี่ไง
โอ้
โอ้โห
โห
ระวังนะ
โห
อันนี้คือรูอะไรไม่รู้พี่ฝน
อันตรายจัด เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราโดนดูดเข้าไปในนี้
โดนดูดเข้าไปแล้ว
มันเป็นสายพานนี่ไง
โอ้มันเป็นสายพานของเล่นนั่นเองเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจอใครบางคน
อ๋อ นั่นมีคนอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปดูสิ
นี่คือโรงงานของเล่นงั้นเหรอ
เราต้องไปตามสายพาน
โรงงานของเล่นที่นี่น่ากลัวใช่ไหมโอ้โหโอ้โหพี่เอก
โอ้ยพี่เอกสะดุดอะไรอ่ะ
เราอยู่ในอุโมงค์
พี่เอกติดอ่ะพี่ฝนไปได้เหรอพี่เอกติดอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมีแบบไอเนี้ยอ๋อเพื่อน
เข้ามาเร็ว
มันเป็นเก้าอี้เพื่อนแล้วเพื่อนดันอันนี้มาแล้วมาติดอ่ะ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
พอเพื่อนดันมาติดพี่เอกไปไม่ได้ <laughs> ไปไงอ่ะเอ้ยอ้าวได้แล้วแฮะ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
เนี่ย <laughs> อยู่ในอะไรใสๆ
ในอุโมงค์ใสๆไง
โอ้
อุโมงค์ในโรงงานอะ
หลอกตาชะมัดเลยนี่ มาแล้วพี่ฝนพี่เอกตามมาแล้ว
ไปเร็วเร็ว ไปเร็วเข้าไปเร็วเข้า
โอ้ทำไมมันเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เราต้องรีบออกไป
พี่เอกเห็นกระจกแล้วพี่เอกเวียนหัวเวียนหัว
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเรากำลังจะออกไปแล้ว
กำลังตามมานะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
มันมีสายพานอีกระวังระวัง
สายพานตรงนี้พังอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนเนี่ย
ต้องไปทางไหนอ่ะเราต้องไปทางนี้อ่ะ
นี่เราต้องมาทางนี้ ฮึบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องเข้าประตูนี้ไปอ่ะ
จริงเหรอ พี่เอกส่องเข้าไปแล้วมันมืดจนมองไม่เห็นเลยพี่ฝน
ใช่ เข้าได้ไหมนั่น
เข้าได้อยู่นะหู
อุ้ยมืดมาก
โอ้โหดูดิ
โหมันมีเลเซอร์
เลเซอร์เนี่ยจะตัดตัวเราขาดถ้าเรากระโดดไม่ดีนะเอ้ย
ฮึบ เฮ้ยพี่เอกเป็นไง
ไม่เป็นไรอ่ะแต่ตกลงมาข้างล่างโห
ตกไปแล้วเหรอ
ข้างล่างสว่างอยู่พี่ฝน
เฮ้ยโอ้โห
สว่างวาบเลยดูหน้าดิ
เดี๋ยวนะ นี่มันเป็นเหมือง
เฮ้ยเราลงมาอยู่ในเหมืองได้ไงอ่ะ
มันเป็นเหมือง
แล้วก็ นั่นอะไรอ่ะ
บันไดไง
ไม่ใช่บนบันไดสิ
บนบันไดเหรอ
นี่ใครอ่ะ
เป็นเหมือนกับ robot หุ่นยนต์อะไรสักอย่าง
เป็นหุ่นยนต์เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเดินในนี่ไปอ่ะพี่เอก
เอาไงอ่ะพี่ฝนจะไปก่อนไหมอ่ะ
งั้นพี่ฝนไปก่อนอะไรหล่นลงมา
งั้นพี่เอกขึ้นไปก่อนก็ได้
เอาเลยเอาเลยตามสบายเฮ้ยนี่ไงมันมีของหล่นลงมาเหรอ
อ๋อ มีของหล่นมีของหล่นลงมาจากสายพานเดินมาระวังระวังนะ
มาแล้วมาแล้วอ้ออ้อ อ้อ
ทำอะไรระวัง
อ้อเฮ้ยโอ้โหเฉียวไปนิดเดียวเลยอะ
โอ้ เดี๋ยวก็ตกลงไป
อะไรอะ
ท่อมันร้อน
โอ้ท่อร้อนอีก ฮึบเอาละเอาละผ่านแล้วผ่านแล้ว
เพียกมาแล้วไป
โอ้โรงงานนี้กว้างใช่ไหมเลย
เราจะได้ออกไหมเนี่ยจะมาซื้อของเล่นนี่จะกลายเป็นของเล่นซะเองแล้วเนี่ยพี่ฝนอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย นี่มันสถานที่ที่เอาไว้สำหรับเล่นตอนเด็กๆนี่นะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงที่เรามาเล่นกันตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นเหมือนกับบ้านบอลน่ะ
พี่ฝนข้างบนมีลูกศรด้วย
ลูกศร
นั่นไง
ชี้ไปทางไหนอ่ะ
ชี้ไปทางพี่ฝนนั่นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย นี่ต้องขึ้นมาทางนี้เปล่า
ต้องขึ้นอันนี้เหรอ
นี่ต้องขึ้นมาเร็วโอ้หล่น
ขึ้นมาเร็วโอ้โห
มาแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเมื่อก่อนจำได้ว่ามาเล่นบ้านบอลมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
พื้นมันหายไปไหนหมดนะ
แล้วก็พี่เอกพื้นมันลอยได้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้รีบๆไปเหอะอันตราย
รีบไปเถอะ เดี๋ยวมันจะตกลงไป
ถึงแล้วมาอึ๊บอึ๊บ
ฮึบนี่
ถึงแล้วอ่ะ โหน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
นี่ไง Poppy want to play
โห
นี่อะไรเนี่ย
เราจะไปดีไหมเนี่ย
มันเป็นเลเซอร์อะ
ทำไมมีแต่เลเซอร์อะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้ โห
โอ้
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ตัวแตกแหลกสลาย
ฮึบโอ้โหมันไปโดนข้างบนอีกอะ
โอ้พี่เอกอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ไปโดนข้างบนก็ไม่ได้อะ
โดนตรงไหนก็ไม่ได้ต้องระวังเลย
ระวังให้ดี
อันนี้ข้างบนเหรอเราไปไงเราเดินชนเลยไม่ได้เหรอ
เดินชนเหรอ
ใช่ไหม
เดินชนได้ไหมเออได้แฮะ
เดินมาทางนี้แล้วกันนี่
เฮ้ยได้แฮะมันรอดมาได้แฮะ
<laughs> เดินอ้อมมาแล้วกัน มาเร็วโอ้ย
รอดมาได้แฮะ โดนอะไรอ่ะ
ตกใจหมดเลย
โดนอะไรอ่ะ
เดินมาดิ
โดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลงมาตีหัวพี่เอกอีก
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มือใครเนี่ย
มือมัมมี่
เขาบอกว่า do not enter นะอย่าเข้าไป
มือมัมมี่
พี่เอกเห็นมือด้วย
ห้ามเข้าเหรอ
ข้างในพี่เอกเข้ามาดูแล้วแต่ไปได้เท่านี้แหละ แล้วเขาก็มีหน้ามัมมี่อยู่ด้วยอ่ะมีหน้ามัมมี่เขียนเอาไว้ด้วย
ห้ามเข้าเหรอ ฝั่งนี้ก็เข้าไม่ได้
เฮ้ยพี่ฝน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
พี่เอกเข้ามาเจอหน้ามัมมี่แล้วพี่เอกก็ได้ไอเนี้ยแบนเดดมา1อันน่ะ
เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่านไม่ทันขึ้นแล้วก็หายไปแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นผนังเหรอ
ใช่ไปต่อไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันไม่ให้ไปต่อถ้ามาทางนี้มาเร็ว
กำลังไปกำลังไป
หน้าแดงแจ๋เลยอ๋อลืมเปิดไฟ <laughs> เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม
โอ้โรงงานนี้กว้างใหญ่ชะมัดเลย
โดดระวังระวังกันนะ
แล้วทำไมเราต้องมากระโดดบนอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย
ก็มันโดดตรงอื่นไม่ได้เลยต้องกระโดดบนเนี้ยพี่ฝนเราต้องไปทางไหนอะ
เฮ้ยพี่ฝนรู้แล้ว เราต้องขึ้นรถไฟอันนั้นไป
รถไฟนิรันดร์น่ะเหรอ
รถไฟของเล่น
อยู่ไหนอะ
คนละเรื่องแล้วรถไฟที่รันอ่ะ
ไปไหนแล้วรถไฟอะ
เดี๋ยวหน้ากำลังจะมาละมั้ง
เดี๋ยวพี่เอกเดินไปดูตรงนี้นี่ ไม่เห็นมีรถไฟมาเลยหรือมันไปแล้วไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็คงมาพี่เอก
เฮ้ย
มายังอ่ะ
ไม่น่าเดินมาเลย
รถไฟมายัง
พี่เอกกองอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้
รถไฟยังไม่มาอีกเหรอ
หรือว่าต้องกดปุ่มนี้เปล่านี่ต้องมีกากบาทอยู่เขาเขียนกากบาท
กากบาทตรงเนี้ยเหรอ
แล้วก็มีปุ่มให้กดไหม ไม่มี เขาบอกให้ยืนตรงเนี้ย
ให้เรายืนตรงนี้
ใช่ไหมเราเชื่อคนง่าย
เราก็ยืนแล้วอ่ะแต่รถไฟยังไม่มาอ๋อนี่ต้องรอก่อน
เขาบอกว่า you will die คุณจะตายจริงเหรอ
ไม่เราไม่ยอมเด็ดขาดเราจะต้องออกไปนี่ไงรถไฟมาแล้วมานี่โดดมานี่แล้ว
แล้วไปทางนี้ได้ไหม มาเหรอ อ๋อต้องยืนตรงนี้เปล่าแล้วถึงค่อยขึ้นตรงนี้ไง
มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยพอรถไฟมาแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็กระโดดขึ้นนี่ไง
กระโดดขึ้นเหรอ
เออใช่ไหม
นี่พี่ฝนจะขึ้นตรงนี้แล้ว
เอามันเทียบท่าทานชาลานี่
เนี่ยเทียบตรงนี้
ฮึบ
พี่ฝนขึ้นมาแล้วพี่เอกเร็ว
นี่ขึ้นนี่เอ้ยเอ้ยพี่เอกอยู่ตรงล้อพี่ฝน
มาเร็วมาเร็ว
ช่วยด้วย
ช่วยอะไร
ช่วยด้วยพี่เอกคาอยู่ตรงล้อ เอ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วย
ไปทำ
<laughs> ช่วยด้วย
ขึ้นมาข้างบนเร็วๆเอาอยู่ไหน
ตายแล้วโอ้ ทำไมต้องมาอยู่ตรงล้อเนี่ย
มาเร็วๆมาเร็ว
เละแล้ว
เร็ว เร็วโดดขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เร็วเร็ว
เอ้ยทำไมพี่เอกขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นได้ดีขึ้นมาบนนี้บนกล่องบนกล่อง
บนกอง
ขึ้นมาบนกล่องก่อนดิ
ว้า อ๋อขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาบนกล่อง
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
บอกให้ขึ้นมาบนกล่อง
ขึ้นไม่ได้ละอยู่มันตรงนี้แล้วกัน
กระโดดออกมาดิรถไฟมันยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงไหนอ่ะ
ออกมาก่อนดิไปบนกล่องดิ
มันขึ้นไม่ได้
โอ้ย
อยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวพี่เอกเกาะไอ้นี่เอาไว้ละกัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ช่วยด้วย ทำไมต้องมาอยู่อย่างนี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
พี่ฝนระวังหัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
เอ้ย โอ้น่ากลัวแท้เราต้อง
โอ้ เฮ้ยพี่เอก
พี่เอกเอามือเกาะเสาไว้แล้ว
เกาะไว้ดีๆเกาะไว้ดีๆโอ้โหโอ้โหมือ
น่ากลัวเอ้ยมือ เฮ้ยแต่พี่เอกไม่โดนเลยเพราะพี่เอกอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้พี่ฝนอยู่ข้างหน้าเลย
ระวังนะ
จอดจอดช่วยฉันด้วยโอ้ยหลบ
ระวังระวังหัวนะทุกคน
โอ้ยต้องหลบต้องหลบ โอ้ยหลบหลบโอ้โหโอ้โหโอ้พี่เอกพี่ฝนโดนตีไปแล้ว
เฮ้ย โดนตีเหรอพี่ฝนเป็นไรมั่งเปล่า
ไม่รอด
ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ฝนไม่รอดตุยไปแล้ว
พี่ฝนไม่รอดอ้าวพี่เอกอยู่ตรงชานชาลาไหนไม่รู้อ่ะ
ชานชาลาแล้วเหรอ
เออ
โอ้พี่ฝนโดนตีไปแล้วอ่ะ
มันเป็นความโชคดีในความโชคร้ายของพี่เอกนะ
พี่ฝนโดนตีอ่ะ
<laughs> ตกใจ
โอ้ยรอด้วยรอด้วย
มาเดี๋ยวพี่เอกจะมาตกใจอีกรอบ
ตกใจอีกแล้ว
มันตกใจเลยเมื่อกี้หันไป
งั้นพี่ฝนไม่นั่งแล้วอ่ะพี่ฝนยืนมันตรงนี้แหละ
ต้องหาที่บังหัวไว้
นี่ยืนตรงนี้แหละ
เอามือจับไว้ด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวจับจับจับเดี๋ยวจับ
โห
ยืนมันตรงนี้แหละไม่นั่งข้างบนแล้วน่ากลัวชะมัดเลย
นี่ก็น่ากลัวอยู่หรอกดูดิ
โอ้ยไปยืนตรงหัวรถจักรเนี่ย ไม่ไปอย่างนี้เลยจอร์จพวกเราจะไปกันอย่างนี้แหละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราเป็นรถไฟนิรันดร์ ไปแล้วไปแล้ว กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยกระดึบกระดึบกระดึบ แล้วจอร์จ เราเข้ามากันสองคน พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่สุดเลย
อุ้ยโอ้ ข้างในนี้มืดมากเลยอะโอ้ยมันรีบวิ่งแล้ววิ่งแล้วอะ เฮ้ยต้องมีมืออีกแน่นอน
มา รออยู่รออยู่
โอ้พี่เอกพี่ฝนโอ้โหมัน โอ้มันวิ่งวิ่งนี่รอดันดัน ดีนะเอาหัวรถจักรมาดันเอาไว้
ดันอะไรอ่ะ
ดันตัวเองไม่ให้ไหลไปไงนี่ไงโอ้โหเนี่ยโดนมือตีป้าบเข้าไป
โดนมือเข้าหน้าเดี๋ยวพี่เอกส่องไฟให้นะ
โดนมือตีป้าบเข้าไปเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
นี่พี่เอกส่องไฟให้อยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้โดนมือตรงเนี้ยมือขวาเนี่ยโดนป้าบเลย
อ๋อมือขวานะ
มือขวาป้าบเลยเนี่ยป้าบเข้าให้เลยเข้าบ้องหู
อ๋อนี่ไงพี่เอกเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ๊ะ เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นอ้าวไม่ใช่
เห็นอะไรเห็นอะไรเฮ้ยโอ้
นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
สะเทือนเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจไหมอะ
ตกใจตกใจ
ตกใจพี่เอกหันมาแวบแรกพี่เอกนี่หน้าซีดเลย
โอ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย เอาไงต่ออะ
แล้วมันต้องไปไหนเขาชี้ไปที่หน้านั่นน่ะ
ชี้ไปไหนอะ
<laughs> ที่ชี้เข้าปาก
ชี้มาทำไม
ไม่รู้
ชี้มาทำไม
น่ากลัวสุดๆแล้วไฟกระพริบไปกระพริบมาด้วยพี่ฝนทำไงเดีย
ไม่รู้โอ้
นี่เราจะโดนกินใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
พี่เอกจะโดนกินใช่ไหมเนี่ย
ทำยังไงดีกันล่ะพวกเรา
ไม่รู้เดินเข้าไปดูดิ
เข้าไปเอ้ยพี่เอก
พี่ฝน
ยังไง
พี่เอกมาโผล่
ฮะ โผล่ตรงไหน
พี่เอกมาโผล่
ไฟมันกระแป๊บกระแป๊บกระแป๊บอ่ะ
พี่เอกมาโผล่อยู่ในสถานที่ที่
ไม่อยากรู้อ่ะโอ้โหตรงนี้เยอะมากเลยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอ๋อแล้วมันคือท่ออ๋อพี่เอกก็นึกว่าอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเราออกมาได้แล้วอ่ะ
ถ้าออกได้แล้วเขาปิดแล้วเราก็หนีกันดีกว่า
เรากลับบ้านกันโอ๊ยรถ
อุ้ยรถอ่ะโอ้
รถ
ทำไมรถมาแรงจังเลยอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารถมาตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวทางนี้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 
ไปไม่ได้พี่ฝน
ไปไม่ได้เหรออย่าบอกนะว่า
เขาไม่ให้ข้ามอ่ะ
เราจะติดตรงนี้ตลอดไปเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกเจอไฟฉายที่มีคนโยนทิ้งไว้ตรงเนี้ย แล้วก็มีรูปภาพแล้วก็มีเขียนเอาไว้ Find all bandage ให้หา bandage
ให้เราหาแบนเดดนี่ไงนี่ไงเอานี่ฮักกี้
เอ้ย พี่เอกเจอฮักกี้ ลองคุยกับเขาหน่อยดิ
ฮักกี้ว่าไงมั่ง
เขาบอกให้ตอบคำถามก็ถามว่ามีป้ายกี่อัน
ฉันจะรู้ไหม
ก็เราถามเขา <laughs> มีใครเป็นคนทำเนี่ยใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำเรื่องนี้
บอโลพินาต้าเหรอ
เหรอ
แล้วใครคือบอโลพินาต้า อ๋อเขาคนคือคนสร้าง obby เหรอ
โอ้
โอ
มันอย่างนี้นี่เอง้ เดี๋ยวอะไร YouTube คืออะไร
ก็
YouTube
ทำอะไรเนี่ย
<laughs> ฉันจะหาได้ที่ไหนหาอะไรอ่ะ นายจะหาอะไรล่ะป๊อปปี้นายจะหาฉันเหรอถ้านายจะหาฉันแล้วก็พิมพ์มาเลยที่ช่องพี่ฝนพี่เอก
มี bandage อยู่แถวนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะเพราะเขาบอกว่ามี bandage นะให้ find all bandage พี่ว่าต้องอยู่แถวนี้อีกแน่นอน ไม่น่ามีแล้วแหละพี่ฝน
อยู่ในนี้หรือเปล่า
แล้วคราวนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ U escape U escape เขาบอกว่าเราออกมาได้แล้ว
โอเคถ้าเราออกมาได้แล้วเราก็กลับบ้านกันเถอะ
ใช่เราอยากกลับบ้านแล้วไอ้ sample ด้วย ไม่มีอะไรแล้วนะพี่ฝน
เราปลอดภัยแล้ว
เอาแล้วเราออกมาแต่เรายังกลับไม่ได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขี่รถคันนี้กลับไปกันแล้วกันไป
ได้ไหมล่ะ <laughs> เขาขึ้นรถคันนี้เหรอ
ขึ้นรถกลับ ขึ้นรถกลับไปพวกเรา
อาจารย์ก็อยากกลับแล้วอ่ะ
ไปขึ้นรถกลับกันดีกว่า
ขึ้นรถกลับกันเลยนะ
ไปบืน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 
มีคนเอาอะไรมาโยนทิ้งไว้ด้วยคอมเก่าอ่ะ คอมเก่าคอมกาก